คิดว่าถ้าสังคมโดยมากเชื่อแบบนี้นั่นหมายความว่าถูกต้อง ถ้าสังคมโดยน้อยเชื่อแบบนี้แปลว่าสังคมโดยน้อยนี้ย่อมผิด อาจารย์ถามว่าเราทุกคน นั่งอยู่ในห้องประชุมนี้ ถ้ามีเราคนเดียว แล้วทุกคนในห้องเข้าใจเราผิด เราจะทำยังไง เราจะรู้สึกยังไง เราจะแก้ไขอย่างนั้นยังไง เพราะในโซเชียลเนี่ยมันประกาศออกไปว่าไอ้คนคนนี้มีสันดานแบบนี้มีนิสัยไม่ดีแบบนี้ชอบทำตัวแบบนี้ แต่ความเป็นจริงตัวเราเองไม่ได้ทำแบบนั้นเลย แต่มีคนใส่ร้ายป้ายสีด้วยข้อมูลผิดๆเพียงข้อมูลเดียว แล้วกระจายออกไปทุกคนรับรู้ แล้วทุกคนก็เชื่อโดยไม่เดินมาถามไอ้คนนี้เลยแม้แต่คำเดียวว่า จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ทำหรือไม่ทำถูกหรือผิด ถามไหมไม่ถามแต่เราเชื่อเฮ้ยมึงได้ยินข่าวนี้มากูได้ยินว่ะเฮ้ยมึงได้ยินข่าวนี้ไหมได้ยินว่ะสักพักมันเริ่มเยอะขึ้นถ้ามันเยอะขนาดนี้มันคงต้องมีมูลแหละถ้ามันมากขนาดนี้คงจะจริงแล้วแหละจนที่สุดเป็นไงเราเชื่อไปตามกระแสสังคมแบบนั้นจริงๆมันก็นำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจแก่ใครแก่คนที่โดนใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริง คำถามคือคนคนนี้ใครจะรับผิดชอบทั้งที่เขาไม่ได้ทำเหตุปัจจัยเหล่านั้นเลยแต่มันเกิดจากกระแสสังคมทางโซเชียลออนไลน์ที่ส่งต่อๆกันไปแล้วมันเร็วไวดุจกระพริบตามันรวดเร็วมากอ่ะจนตามไม่ทันอย่างเงี้ยมันเร็วมากมันส่งเดี๋ยวนี้อาจารย์ส่งข้อความให้หนึ่งคนหนึ่งคนส่งข้อความเข้ากลุ่มมันอาจจะกระจายไปถึงทีเดียวกันหมดเลยก็ได้ในระยะเวลาเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียว ทุกคนสามารถรู้ข้อมูลเหล่านี้ได้หมดเลยไวไหมไวมาก ดิจิตอลจึงเป็นทั้งประโยชน์สำหรับคนที่มีปัญญาในการเข้าไปศึกษาหาข้อมูลที่เป็นคอนเทนต์ที่เกิดประโยชน์กับตน แต่หลายหลายคนเสพสื่อคอนเทนต์แบบไม่มีปัญญาขาดสติสัมปชัญญะเสพเพื่อเอาสนุกเสพเพื่อเอามันเสพเพื่อเอาความสะใจย่อมเสียประโยชน์ย่อมได้รับโทษจากดิจิทัลเหล่านั้น เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อาจารย์อยากฝากไว้ว่าเวลาเราจะเชื่อสิ่งใดเราต้องถามข้อมูลจากเขาก่อนว่าเขาทำจริงหรือเปล่า ถ้าเราไม่สามารถถามเขาได้ว่าจริงหรือไม่จริงให้ยุติการ แสดงความเห็นในเรื่องนั้นอย่าไปแสดงความเห็นเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้จริงในเรื่องนั้นเอาไว้ให้รู้จริงๆค่อยแสดงความวิพากษ์วิจารณ์ ดังนั้นขอให้เราเข้าใจอย่าทำสันดานป้าข้างบ้าน รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องในบ้านตัวเองไม่เคยรู้เลยอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นอย่าทำสันดานป้าข้างบ้านเวลาเราจะฝึกเปลี่ยนสันดานตัวเองต้องฝึกเปลี่ยนตั้งแต่สมัยที่เราอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยสมัยที่เรายังมีความเข้าใจอะไรอยู่บ้างก่อนที่เราจะไปเติบโตใช้ชีวิต ในการที่จะต้องทำงานจริงๆใช้ชีวิตแบบจริงๆพวกเราในชีวิตยังไม่อะไรเยอะแยะหรอกยังไม่เจอของจริงหรอก ของจริงเนี่ยมันจะไปเจอตอนที่ต้องหาเงินหาทอง ของจริงมันต้องเข้าไปทำงานแล้วมีคนใส่ร้ายป้ายสีกันในองค์กรของจริงมันต้องเข้าไปแล้วมีคนคอยขัดแข้งขัดขาเราให้เราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเพราะอิจฉาริษยาเราที่เราเก่งกว่าประสบความสำเร็จกว่า จะมีคนใส่ร้ายป้ายสีเราว่าเราไม่ทำงานทำงานไม่ได้เก่งจริงไม่ได้มีความสามารถจริงเพราะเอาแต่ประจบประแจงเจ้านายจนได้ดี ไม่มีความสามารถในการปีนไปเป็นผู้จัดการไปเป็นเจ้านายได้เพราะที่ทำได้ไม่ใช่เพราะความสามารถแต่เป็นเพราะการประจบประแจงเอาอกเอาใจต่อเจ้านายเราจะเจอแบบนี้ตลอดถ้าเราเก่งเกินไป เด่นเกินไปมันจะเป็นเหตุเป็นภัยให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง ในสังคมบอกว่าจะเก่งก็เก่งได้แต่อย่าเด่นมากเกินไปจะเป็นภัยใช่ไหม แต่อาจารย์บอกว่านอกจากมึงเก่งแล้วมึงต้องเด่นให้ได้ด้วย ถ้ามึงเก่งแต่เด่นไม่ได้มึงจะไม่มีวันชนะได้เลยในชีวิตนั้น หน้าที่พวกเราทุกคนเก่งแล้วต้องเด่นเพราะเด่นคือจุดแตกต่างที่ทำให้คนเห็น อาจารย์ถามว่าเรานั่งอยู่เสมอกันตรงเนี้ย ถ้านั่งเสมอกันหมดอาจารย์ยืนอยู่ข้างบนอาจารย์จะไม่เห็นเลยว่าใครเด่น แต่ถ้ามีคนหนึ่งลุกขึ้นยืนขึ้นมาอาจารย์จะโฟกัสหาจุดนี้ก่อน แต่ปัญหาทุกคนก็จะโฟกัสอีกคนนี้ด้วยเพราะมันยืนเด่นอยู่แค่คนเดียว แต่ถ้ามันยืนเด่นอยู่หลายจุด มันจะสนใจจุดเดียวไหม มันจะไม่จุดเดียวมันจะกระจายหลายจุดความปลอดภัยจะเกิดขึ้นได้ไหมความปลอดภัยกับเราจะเกิดขึ้นได้เพราะมันมีจุดโฟกัสหลายจุดยิ่งมีจุดเด่นมากเท่าไหร่จุดโฟกัสจะยิ่งกระจายไปมากเท่านั้นแต่มันจะสำเร็จไหมย่อมสำเร็จได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นขอให้เราเก่งแล้วต้องเด่นด้วยเพราะถ้าไม่เด่นเราจะประสบความสำเร็จได้ยากคนเก่งแต่หลบซ่อนตัวเองอยู่ในที่ที่ไม่ทำให้ตัวเองโดดเด่นได้ชีวิตเราจะโดดเด่นไม่ได้เลย คนที่มันจะประสบความสำเร็จมันมีน้อยน้อยมากกว่าคนที่จะไม่ประสบความสำเร็จดังนั้นเราอยากประสบความสำเร็จเราต้องเอาตัวเองเด่นขึ้นมาให้ได้ถ้าเราเด่นไม่ได้ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับเราได้ยากคนที่เด่นคือคนที่ประสบความสำเร็จคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมันจะเด่นได้ยากแต่ก็ไม่ได้การันตีว่าเขาไม่เด่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่เขาก็เด่นในองค์กรของเขาไงมันไม่จำเป็นต้องเด่นระดับประเทศเขาอาจจะเด่นในองค์กร เด่นในบ้านเด่นในกลุ่มเพื่อนเด่นในรั้วมหาวิทยาลัยแต่สุดท้ายมันต้องมีการเด่นขึ้นมาทั้งสิ้นถ้าไม่เด่นชีวิตมันจะสำเร็จยังไงอ่ะมันจะมีคนเห็นได้ยังไงการที่เราจะเป็นเบอร์หนึ่งในการที่จะขายของสิ่งใดให้เราได้ยอดขายเยอะๆคำถามคือถ้าเราไม่เด่นใครจะเลือกซื้อสินค้าเราถ้าเราไม่เด่นเขาไม่เลือกซื้อสินค้าเราแล้วเราจะประสบความสำเร็จได้ยังไง ถ้าเราเป็นนักศึกษาเราไม่โดดเด่นขึ้นมาแล้วอาจารย์จะเลือกเราเนี่ยไปเป็นตัวแทนของคณะนักศึกษาได้ยังไง ถ้าเราเข้าไปทำงานในมหาวิทยาลัยในบริษัทต่างๆถ้าเราไม่โดดเด่นในองค์กรแล้วเจ้านายจะดึงเราขึ้นมาเป็นผู้จัดการได้ยังไง ดังนั้นเราเก่งไม่พอต้องโดดเด่นให้ได้ บางคนเนี่ยไม่เก่งนะแต่เขามีความสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองเนี่ยให้มีความสามารถเพียงพอในการทำให้ตัวเองโดดเด่นแล้วจนนำมาซึ่งการหยิบฉวยตัวเขาไปทำให้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จหรือเลือกเขาเนี่ยขึ้นไปเป็นผู้นำได้ ดังนั้นจำไว้การเด่นไม่ได้ผิดและมันก็ไม่ได้เป็นเหตุเพศภัยอะไรถ้าเรารู้จักทำการเด่นนั้นให้ถูกต้องตามคุณธรรมจริยธรรม ดังนั้นเด่นแล้วต้องรักษาคุณธรรมจริยธรรมให้ได้ด้วยไม่ใช่เด่นเรื่องเลวเรื่องชั่วถ้าเด่นเรื่องเลวเรื่องชั่วย่อมเป็นภัยแก่ตนแต่ถ้าเด่นเรื่องคุณงามความดีย่อมเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่ตน นี่คือสิ่งที่ฝากไว้ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ในการเสพสื่อในการใช้ชีวิตสิ่งสำคัญที่สุดคือสติสัมปชัญญะ จะทำอะไรต้องประกอบด้วยสติจะทำอะไรต้องมีคุณธรรมจริยธรรม ถ้าเราขาดคุณธรรมจริยธรรมการใช้ชีวิตของเรามันจะยากเพราะเราต้องไปฟาดฟันแข่งขันกับคนมากมายในสังคมเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะสามารถรอดปลอดภัยในการใช้ชีวิตต่อไปมันไม่ง่ายนะมันยากมากดังนั้นการเป็นผู้ใหญ่มันไม่ง่ายแต่การเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเนี่ย มันทำได้นะไม่ใช่มันทำไม่ได้แล้วมันสามารถทำได้ดีด้วยแล้วประโยชน์นั้นจะตกแก่ใครอ่ะมันตกแก่ตัวเราเองนะมันไม่ได้ตกแก่ใคร ดังนั้นขอให้รักษาผลประโยชน์ของตัวเองไว้ให้มากที่สุดคือสติสัมปชัญญะบวกกับคุณธรรมจริยธรรมในการเสพสื่อทุกอย่างให้มีความสุขอันนี้ก็เรื่องที่ฝากไว้เนาะ ทีนี้คำถามอาจารย์จะถามคำตอบคำถามแล้วก็จะยิงลิงก์ลง ยึดโยงกับหลักธรรมไปให้พวกเรามีโอกาสในการได้ฟังเพราะว่าคำถามเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่ว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เฉพาะเจาะจงกับพวกเราเองโดยตรงมันจึงเหมาะกับการที่เอาคำถามมาถามด้วยตอบไปด้วยกับคำถามนั้น ถ้าหากว่ามีแฟน คำถามแรกก็มาแล้วนะแฟน กูก็นึกว่าจะถามเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยนะการศึกษาเล่าเรียนนี่ถามเรื่องผัวเมียนะ มันคันกันเหลือเกินนะทุกวันเนี่ยนะ
ครับอาจารย์คือบางทีเนี่ยอาจารย์พูดมาเนี่ยไม่เกี่ยวกับคำถามนี้เรื่องแฟนอาจารย์
คำถามเริ่มเกี่ยวทันที